มาต่อกันที่คู่จิ้นสุดสวีทจี๊ดจ๊าดคู่นี้กันบ้างนะคะสำหรับก้อยอรัชพรและนิกกี้ ณฉัตรคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นกันแต่เนี่ย
อืม เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่เปิดตัวคู่นี้เอาดีๆ
นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเปิดตัวหรือเปล่าคือมันมีภาพออกมาจากรายการแชร์โลมาเทปล่าสุดไงที่ทั้งคู่เซตฉากเป็นคู่รักกันแต่ดูดิแต่ละช็อตอ่ะ
อันนี้เขาไปถ่ายรายการมาเออ ค่ะ อืม นิกกี้อ่ะชอบคิดคอนเทนต์ให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์เอาจริง
เออถามก้อยบ้างหรือเปล่าเนี่ยทั้งหอมทั้งหยอกกับแฟนเนี่ยกับแฟนคลับ
เออ เออ
ซึ่งตอกย้ำกับภาพจากงานแต่งตูนก้อยนะคะที่ทั้งคู่ถ่ายรูปเซลฟี่กันเนี่ยภาพเนี้ยหวานหยดย้อยเลยงานนี้นิกกี้จะรับหรือบ่ายเบี่ยงเลี่ยงอย่างไรไปฟังลีลาการตอบคำถามของหนุ่มนิกกี้กันค่ะ
ค่ะ
ไปถ่ายรูปด้วยกันงานพี่ตูนครับเพราะว่าจริงๆไปด้วยกันครับเพราะผมไม่มีเพื่อนไง
สงสารก้อย
ครับ
สงสารก้อย
เนี่ยพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยพอพี่มาอันนี้ก่อนพอพี่บอกว่า พอพี่บอกว่าสงสารก้อย เอารถนี่พอพี่บอกว่าสงสงสารก้อยแล้วพอพี่ไปไปพาดหัวข่าวปุ๊บเอาแล้ว Facebook มาด่าผมอีกแล้ว
FaceTime ก่อนนอนคำประโยคสุดท้ายที่ก่อนวางคุยอะไรกัน
Good night baby เราเล่นเราเล่นอันนี้ยาวยาวยาว อันนี้เออเพิ่มยอดวิวให้พวกพี่เฉยๆเขาเคยถามไปแล้วครับผมก็บอกเขาว่าผมจีบลูกแม่ครับแต่แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่าเขาบอกว่าก้อยโตแล้วให้ก้อยคิดเองครับสรุปคือนิกกี้คนดีมาก ที่ผ่านมาเสียคนเพราะป๋องกพล ทำทุกอย่างเพื่อแม่
นี่คือเขาพาดหัวให้ตัวเองใช่ไหมฮะ
โอ๊ย เออ
เออห้ามพาดหัวว่าสงสารก้อย
คือดิฉันไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคู่นี้มันเป็นยังไงกันแน่พอถามนิกกี้ก็ตอบแบบนี้สรุปว่ามันยังคุณสรุปให้ฟังหน่อย
<laughs> เออ อ่า ค่ะ นิกกี้เขาเคยบอกเอาไว้ในรายการว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะจีบก้อยแต่คือไม่อยากจะเร่งรีบและรุกล้ำความเป็นส่วนตัวก้อยมากเกินไปเออ
อ่า อ่าแต่ดิฉันฟังได้ข้อสรุปแค่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนดีมากคือเป็นงานอวยตัวเองซะมากกว่าคือไม่เข้าใจว่าเอ้ยสรุปตอนนี้สถานะความสัมพันธ์เป็นยังไงก็อาจจะเป็นสถานะตามจีบอยู่
ใช่ <laughs> เขากลัว เออ กลัวก้อยจะอึดอัดอะไรอย่างนี้เออแต่ว่า
อ๋อเพราะเขาเริ่มมาจากการความเป็นเพื่อนถูกไหม
หลายคนอ่ะดูเห็นเห็นเป็นภาพตัดตัดออกมาไงหอมแก้มหอมอะไรนะเมื่อกี้
อ่ะ หอมแก้มด้วยหยอกเอยด้วยจับหัวอะไรอย่างเงี้ย
เออหอมหัวไหล่จับข้อมือเขาบอกว่านี่ขนาดยังไม่เป็นแฟนกันยังขนาดนี้ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมในคอนเทนต์รายการของนิกกี้อ่ะเออ
เออ ยังไงแชร์โลมา
เขาสมมุติว่าเป็นแฟนกันนิกกี้ก็มีการขออนุญาตก้อยเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ว่าเออละลาบละล้วงไปอย่างนั้น
อ๋อ แต่ว่าภาพออกมาเนี่ยเหมือนไม่ได้ขออนุญาตเลย
อืมฉันก็ว่าเหมือนกันเอ๊ะหรือเราต้อง
<laughs> ก้อยเต็มใจหรือเปล่า
ต้องพาดหัวใหม่สงสารก้อยเออ
เออแต่ว่ายังมีอีกหลายคนที่น่าสงสารใช่ไหม